สวัสดีครับ ชาว Aczit ที วี วันนี้ก็มาเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆในการพูดคุยกันบ้างนะครับ จริงๆแล้วจากใจจริงนะ ผมตั้งใจที่จะถ่ายคลิปเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็คืออาทิตย์สุดท้ายของสัปดาห์สุดท้ายของสิ้นปีนะครับ ก็อยากจะมีความรู้เติมให้เหมือนเดิม แต่ทีนี้ปรากฏว่าก็ลองมาคิดอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันตอนปีใหม่เลยดีกว่าที่จะลงวิดีโอเป็นปกตินะครับ ก็คือวันอังคารกับวันพฤหัส ซึ่งในสัปดาห์นี้ผมจะลงวิดีโอแค่ตัวนี้เพียงตัวเดียวนะครับ จะไม่ได้ลงวันพฤหัส เพราะว่ามันตรงกับวันสิ้นปีพอดีนะครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วย แต่วันนี้ไม่เป็นไรครับ ผมอยากถือโอกาสตรงนี้มาสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนนะครับแม้ว่าปี สองพันยี่สิบ มันจะเป็นปีที่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เกิดเหตุการณ์ที่เราไม่ได้เตรียมใจ เกิดในสิ่งที่เราไม่ได้อยากให้เกิดนะครับ เพราะว่าเราไปควบคุมไม่ได้เนาะ อยากจะฝากทุกคนว่าก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนในการสู้ชีวิตต่อไปครับ แล้วก็หมั่นเติมความรู้ หมั่นเติม skill ในการหาเงิน หมั่นเติมทักษะด้านอื่นๆให้ชีวิตตัวเองบ้าง พอมีวิกฤตเข้ามาเราจะได้แบ่งกระเป๋าเงิน หรือว่ามีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางมันก็ยังดีกว่า ไม่ใช่ว่าตัวผมเองขายสินค้าบน Amazon ไม่กระทบนะครับ ตัว Amazon ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งที่ผมคิดได้และระลึกได้นั่นก็คือตัวผมต้องเพิ่ม skill ใหม่ๆเข้าให้ตัวเองทุกๆปี ยกตัวอย่างปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมก็ได้มีการเติม skill ให้ตัวเองนั่นคือการเทรดนะครับ Binary Option หรือเทรดกับโบรกเกอร์ ไอ คิว Option นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็สามารถที่จะทำกำไรได้ค่อนข้างดีละ เพราะเรื่องนี้ผมศึกษามา หนึ่ง ปีเต็ม ครบ หนึ่ง ปีเต็มเมื่อเดือนสิงหานะครับ ตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้ว แล้วทุกๆอย่างในชีวิตผมณปัจจุบันนี้นะครับ ณเดือนธันวาตรงนี้ ออฟฟิศใหม่อะไรก็เสร็จแล้วก็เริ่มลงตัวแล้ว ผมก็อยากนะครับ อยากจะให้ทุกคนพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับผมครับ แล้วก็ปีนี้คนที่ได้เรียนรู้เรื่อง Amazon กับผม คนที่ได้ติดตาม Aczit ที วี มานาน ผมก็ขอให้พวกคุณที่เป็นแฟนคลับของ Aczit ที วี หรือดู Aczit มานานเนี่ย อยากให้ทุกคนเอาความรู้ที่ผมย่อยให้ฟรีๆ ไปลองใช้กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้าน Amazon หรือด้าน Marketplace อื่นๆ ผมเชื่อว่าถ้าคุณตั้งใจมากพอ ตกผลึกกับมันมากพอ คุณจะสามารถที่จะทำกำไรจากการขายสินค้าออนไลน์ได้เหมือนผมเนาะ ผม ได้มีโปรโมชั่นนะครับที่เพิ่งประกาศไปเมื่อในห้อง Aczit New นะครับเมื่อประมาณ สองถึงสาม วันที่แล้วนะครับโดยเป็นการให้ของขวัญปีใหม่สำหรับคนที่ติดตามมานานก็ต้องเรียนตามตรงนะครับว่าค่าบริการของผมตลอดระยะเวลาสัญญา หก เดือนเนี่ยมันอาจจะสูงสำหรับบางคนนะครับแต่ลองมาเทียบกันดูจริงๆแล้วลองหาร หก เดือนเอา หก เดือนมาหารราคา สองหมื่นสองพันห้าร้อย ดูคุณจะรู้ว่ามันเป็นค่าบริการในการปรึกษาที่ต่ำมากนะครับที่ต่ำมากๆแต่ไม่เป็นไรครับเนื่องจากปีนี้เป็นปีที่เศรษฐกิจไทยก็ไม่ค่อยดีบ้านเมืองเราก็ไม่ค่อยดีนะครับผมก็อยากจะมอบของขวัญตรงนี้ให้ทุกๆคนนะครับจาก สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทหรือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตลอดระยะเวลาสัญญา หก เดือนเนี่ยซึ่งต้องบอกว่ามันเต็มแล้วนะครับมันเต็มแล้วอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม Aczit ที วี มานานแล้วก็สมัครเข้ามาเต็มสาม Account เรียบร้อยแล้วฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่พลาดโอกาสตรงนี้ไปและยังได้ดูคลิปนี้อยู่ผมรู้ครับว่าทีมงานไม่สามารถรับได้แล้วเพราะว่าผมไปแจ้งเขาว่าผมรับแค่สาม Account ใครสมัครเข้ามาก่อนนั่นก็คือได้แต่ถ้าคุณโดนปฏิเสธโดนตัดโอกาสอะไรตรงนี้ไป เอาเป็นว่าคุณลองเขียนเรื่องราวประทับใจกับการดู Aczit ที วี ทั้งปีมาเนี่ยว่าการดูผมหรือสิ่งที่คุณได้ฟังสิ่งที่คุณได้ย่อยออกมาคุณได้นำประโยชน์ตรงนี้ไปใช้อะไรกับชีวิตของคุณบ้างหรือคุณมีความประทับใจกับ Aczit ที วี ยังไงบ้างโดยการเขียนเรื่องราวที่ผมบอกนะครับส่งมาทาง ไลน์ at Aczit นะครับถ้าผมอ่านเรื่องราวไหนแล้วประทับใจมากๆนะครับผมก็จะติดต่อคุณกลับไปนะครับให้ทีมงานติดต่อคุณกลับไปว่าเฮ้ยผมประทับใจนะคุณสามารถซื้อบริการที่ปรึกษาของผมในราคาพิเศษได้ซึ่งตรงนี้ผมรับได้แค่อีก Account เดียวนะครับ Account เดียวจริงๆนะครับฉะนั้นใครเขียนเรื่องราวได้ประทับใจที่สุดเนาะใครเขียนเรื่องราวได้ประทับใจที่สุดแล้วส่งมาใน Aczit นะครับ ไลน์ at Aczit ตรงนี้คุณก็จะได้รับสิทธิ์นั้นไปเป็นสิทธิ์สุดท้ายของปีนี้นะครับสุดท้ายนี้ผมอยากอวยพรให้ชาว Aczit ที วี ทุกคนหรือคนที่ติดตามผมมานานนะครับมีสุขภาพแข็งแรงดูแลตัวเองดีๆกิจการการเงินหน้าที่การงานมีการเจริญเติบโตจาก skill ที่คุณมีเองจำไว้นะครับว่ายิ่ง skill หรือว่าวิธีการหรือว่าคุณทำประโยชน์ให้คนอื่นได้น้อยเมื่อไหร่เงินในกระเป๋าคุณก็จะน้อยลงเท่านั้นฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากให้ทุกๆคนหมั่นพัฒนาตัวเอง อาจจะคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไร้สาระเป็นนามธรรมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับยิ่งคุณมีความสามารถในการพัฒนาตัวเองมากเท่าไหร่ตัวคุณมีประโยชน์ต่อคนอื่นมากเท่าไหร่เงินในกระเป๋าของคุณก็จะเพิ่มมากขึ้นตามสิ่งที่คุณมีณตรงนั้นนะครับก็อยากให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีปีหน้านะครับปีหน้าผมจะไม่สัญญานะครับแต่ผมเขียนแผนงานเรียบร้อยแล้วว่า Aczit ของผมนั้นนะครับ Aczit ของทีมงานนั้น Aczit ที วี ของทุกคนนั้น จะมีบริการใหม่ๆเข้ามาเพิ่มในบริการที่ปรึกษาเพิ่มมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นบริการที่ปรึกษาเรารู้อยู่แล้วว่ามันคือการปรึกษากับผมตัวต่อตัวนะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้พบเจอในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพบเจอกันในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สิ่งที่คุณจะได้ก็คือ บริการต่างๆที่ support การทำงานบน Amazon ทุกๆอย่างครับ รวมถึงคนที่มี Account อยู่แล้วนะครับเป็นมือเก๋าเก่งอยู่แล้วยอดขายดีอยู่แล้วแต่ติดตามผมมานานเช่นกันชอบแนวคิดของผมชอบการแนะแนวของผมอยากเข้ามาปรึกษาทางโทรศัพท์ระยะสั้นเดี๋ยวก็จะมีบริการตรงนี้มาด้วยไม่ต้องซื้อบริการยาวๆหกเดือนและจ่ายเยอะๆแบบนี้นะครับทุกคนสามารถเข้ามาปรึกษาระยะสั้นได้สำหรับมือเก่านะผมเน้นไปที่มือเก่าก่อนนะแต่ถ้าเป็นมือใหม่ไม่มั่นใจว่าตัวเองเหมาะกับ Amazon ไหมเหมาะกับการทำงานด้านนี้ไหมนะครับคุณก็สามารถซื้อบริการตรงนี้ได้เพื่อเข้ามาพูดคุยกับผมก่อนเบื้องต้นได้แต่จริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่าปีหน้าเนี่ย มันจะเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ของ Aczit เหมือนกันนะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นที่ปรึกษามาผมก็มีสินค้าอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือบริการที่ปรึกษานะครับปีหน้ามันจะเป็นการแตกลายธุรกิจครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการบริการด้านต่างๆที่ให้คุณนำสินค้าไปขายบน Amazon ได้ง่ายขึ้นนะครับเพียงแต่คุณจะต้องคิดสินค้าและหากลุ่มลูกค้าที่มันดีพอมาให้ผมแค่นั้นเอง หลังจากนั้นถ้าใครไม่ถนัดอะไรใครไม่มีเวลาอะไรคุณสามารถใช้บริการส่วนเพิ่มเติมตรงนี้ของผมได้ซึ่งจะยังไม่ประกาศณตอนนี้นะว่ามันจะมีบริการอะไรที่เข้ามาเพิ่มเติมใน Aczit บ้างนะครับเดี๋ยวเอาไว้ประกาศพร้อมกันปีหน้าเลยสำหรับปีนี้ใครได้ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ขออวยพรให้คุณรวยๆขึ้นครับสุขภาพแข็งแรงเนาะแล้วก็ฝากติดตาม Aczit ที วี กันต่อไปด้วยครับปีนี้ผมแจกของขวัญในกลุ่ม Aczit New ไปแล้วนะครับกลุ่ม Facebook Aczit New นะฮะแจกของขวัญไปแล้วก็ ขอ ขอบคุณที่ทุกคนให้ความสนใจของขวัญชิ้นนี้ของผมมากๆนะครับ และก็หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จเหมือนลูกศิษย์คนอื่นๆในรุ่นก่อนๆเช่นเดียวกันเนาะโอเคครับ วันพฤหัสนี้เราไม่ได้มาเจอกันนะ วันนี้นะครับก็ลากันในเพียงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ปีหน้าตามเวลาตรงเวลาเหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับ ปี สองพันยี่สิบ แล้วเจอกันครับทุกคน